ใกล้จะถึงวันเรียนกันแล้วนะคะเพื่อนๆ คอร์สที่เราจะมาเรียนเรื่องระบบน้ำเหลืองในร่างกายเนี่ยก็คือวันเสาร์นี้นั่นเอง
ใครที่เพิ่งจะตัดสินใจได้ว่าจะลงสมัครสามารถลงสมัครได้จนถึงก่อนวันเริ่มงานเลยนะคะ
สมัครได้ที่ LINE @ecotopia ตรงนี้เลยนะคะ คือสินค้าที่เราจะได้อะค่ะจากการลงสมัครอะสามารถส่งตามไปที่หลังได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเพิ่งจะตัดสินใจลงสมัครนะคะ ก็สามารถลงสมัครได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกไม่รู้วิธีการดาวน์โหลด Zoom เพื่อเข้ามาเรียนกันเนี่ยสามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ คือมาที่สยาม Discovery ชั้น 3 ecotopia มาลงสมัครได้ที่นี่ รับสินค้าจากที่นี่ แล้วก็ให้พี่ๆเขาเนี่ยสอนการโหลด Zoom เพื่อนๆก็จะสามารถเข้าไปฟังออนไลน์ได้แล้วค่ะ สิ่งที่เราจะมาเรียนมาสอนกันนะคะ ก็จะเน้นเป็นในเรื่องของระบบน้ำเหลืองในร่างกายที่ทำให้เราเนี่ยบวมขึ้นมา เราจะมาสอนกันตั้งแต่เรื่องของข้อเท้านะคะ ข้อต่อที่อยู่ที่ข้อเท้า ว่าทำไมน้ำเหลืองเสียมันออกมาจากข้อเท้าได้ ก็คือว่าเราจะมาสอนวิธีการดูเท้าของเรากัน ว่าเท้าของเราเนี่ยมันบวมน้ำเหลืองไหม จะมาสอนวิธีการกดหน้าแข้งอะค่ะว่าหน้าแข้งเราบวมน้ำเหลืองหรือเปล่า ตอนนี้เรามีภาวะน้ำเหลืองเสียในร่างกายไหม และจะมาสอนพันเท้าให้เพื่อนๆด้วย เอาน้ำเหลืองเสียออกจากขาเรา ขาของเราจะได้เล็กลงนะคะบำบัดน้ำเหลืองได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ใครที่มีปัญหาแบบว่าหน้าบวมหน้าใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วยาดาประสบปัญหานี้มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็บางวันนะถ้าไม่ดูแลระบบน้ำเหลืองให้ดีนะมันก็จะบวมขึ้นมาอีกได้เหมือนกันค่ะ เราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมเราจึงเอาเจลเย็นนะคะที่เป็นเจลของหมอวิชัยมาใช้ประคบตามต่อมน้ำเหลือง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้ำเหลืองรอบคอเป็นอย่างไร จุดศูนย์รวมของน้ำเหลืองทั่วร่างกายเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วถ้าน้ำเหลืองมันเลื่อนเคลื่อนลงมาไม่ได้เนี่ยมันทำให้หน้าเราบวมได้อย่างไร แล้วมันจะส่งผลให้เราเนี่ยกลายเป็นแบบไหนในอนาคตนะคะยาดาเชื่อว่าคอร์สเนี้ยมีประโยชน์มากๆค่ะ วันเสาร์นี้จะต้องสนุกแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจรีบมาลงสมัครกันนะคะ แล้วเจอกันวันเสาร์นี้ค่ะ